เฮียงรับทูบครับรับทูบแล้วไหว้อาคารเลยนะคะ ลูกๆไหว้เสร็จนะคะให้อนุญาตนั่งเลยนะคะ ใจเหียนจิวคารวะด้วยสุราครั้งที่สอง ซ้ำเหียนจิวคำสิงคิ้วคารวะด้วยหัวหมู เหียนแซงคารวะด้วยภาษาอีสาน เหียนหลงถ้วยคารวะด้วยผลไม้ทั้งห้า นั่งเลยนะ เขาจื่อเห่ากวงหมอเล้งช้างปลายบุตรหลานคุณพ่อพิทยากราบคารวะอาคาคุณพ่อชุดใหญ่นะครับสามคุกเข่าเก้ากราบกราบครั้งที่สี่ อูกีซ่วงกราบครั้งที่ห้า หลงอีซ่วงกราบครั้งที่หก เฮงลุกขึ้นยืนครับ ซ้ำเจียปุ๋ย คุกเข่าครั้งที่สามครับ สิงอีซ่วงกราบครั้งที่เจ็ด ปะอีซ่วงกราบครั้งที่แปด จิวอีซ่วงกราบครั้งที่เก้า อ่า เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอก็แก่ แต่อีกรอบนึงนะพ่อแก่เรา สอง สามเสียงเฮียงโตโก้ครั้งที่สาม เหี่ยงเฮียงเม้งคารวะด้วยชา สอเหี่ยงเจียบคารวะด้วยสุราครั้งที่หนึ่ง ใจเหี่ยงเจียบคารวะด้วยสุราครั้งที่สอง สามเหี่ยงเจียบคารวะด้วยสุราครั้งที่สาม เหี่ยงหวงคารวะด้วยอาหาร เหี่ยงเหงหวงคารวะด้วยข้าว เหี่ยงหุนชิ่วคารวะด้วยหัวหมู เหี่ยงแซงี้คารวะด้วยเนื้อสามอย่าง เหี่ยงเง็ดเปาคารวะด้วยซาลาเปา เหี่ยงหัวกล้วยคารวะด้วยขนมเฟื่องฟู เหี่ยงหมูกล้วยคารวะด้วยผลไม้ทั้งห้า เหี่ยงไฉข้อ คารวะด้วยธนสารเงินทอง ทุกท่าน คำนับคารวะอำลาแก่คุณพ่อพิทยาเลิศวัฒนไพศาล เพื่อเป็นการอำลาอาลัยณบัดนี้ช่วงที่อีจงจงคำนับครั้งที่หนึ่ง ใจจงจงคำนับครั้งที่สอง สามจงจงคำนับครั้งที่สามสีจะเจียบ ห้วยขอแวะ เขาชนะสารเงินทองส่งคารวะแก่ผู้วายชน โดยเช่งเสร็จพิธีบุตรหลานกล่าวคารวะขอบคุณแขกครับบุตรหลานขอบคุณแขก อ่าอภัยแขกที่สอง อันนี้ครับ กล่าว
ครับเตรียมตัวไหว้พระรับศีลพร้อมกันนะครับกราบ กราบ กราบ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามาภะคะวตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถา ยาคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสาสัพพโลคาวินาสายาปริตังพรูธมังคลัง
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิมุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลังจังสุขังอติติพุจเกนะสุตตังอัตถ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น โดยเฉพาะคุณพ่อพิทยาเลิศวัฒนไพศาล หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านได้รับความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ประเคนเลยครับ วางขยับมาครับขยับมานี่ ตรงหน้าครับเออ เออพนมมือไว้เด้อ วางแล้วพนมมือไว้
อนิจจวัตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามาริงโสจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินาทิเมตาสังสยโย ลา
ตาสิเม
อากาสิเม ยติมิตาสขะจเม เปทานังกากินังกาจาปุเปกตมนุสรัง นาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญังปริเทวนา
นั่งนั่งเป็นแถวหน่อยนิดนึงได้ไหมคะจะได้ถ่ายรูปสวยๆ
มาได้แล้วนะโอเคครับ
ว่าตามนะจะพากล่าวคำขอขมาก่อนก่อนที่จะได้ เคลื่อน ร่างของ คุณพ่อเป็นสุเมรุวัดศรีจันทร์พระอารามหลวง ว่าตามกายกรรมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง อโหสิ ด้วยกายกรรม ด้วยวจีกรรม ด้วยมโนกรรม ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกิน ต่อคุณพ่อพิทยาเลิศวัฒนไพศาล ทั้งต่อหน้าก็ดี ทั้งลับหลังก็ดี ทั้งเจตนาก็ดี หรือไม่เจตนาก็ดี ขอคุณพ่อพิทยาเลิศวัฒนไพศาล จงโปรดอโหสิกรรม ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ รวบรวมธูปนะ รวบรวมธูป
รวบรวมธูปเลยครับ รวบรวมธูปเลยครับ ปัดทีเดียวเลยเนาะ ขอปัจจัยสองซองนะครับ แล้วก็หันหน้ามาทางพระนะ
ว่าตามนี้นะอนิจจา วัตสังขารา อุปัฏฐวา ยะธัมมิโน อุปชิตวา ขอแรงผู้ชายช่วยยกนี่ช่วยเจ้าหน้าที่หน่อยนะขอแรงผู้ชาย
คนนึงถือนี่
แล้วก็ลูกหลานคนหนึ่งถือตะเกียงคนหนึ่งถือกระถางธูปคนหนึ่งถือโล่